มื้อนี้เนาะ
ทุกแต่กี้พุ่น
โอ้ทุกตะกี้พุ่นบ่
ทุกแต่พ่อแต่แม่พุ่น้
โอ โดยโดยโดย
บ่มีประชัง ควายก็บ่มีงัวก็บ่มี
ควายก็บ่มีงัวก็บ่มี
ไก่ก็บ่มี
มันหยังก็บ่มีไร่นาตะกร้าเด้
ดินอยู่ก็บ่มี
ไร่นาตะกร้ามีบ่
บ่มี
ทุกอะไร
บ่มี
โดย คนบ่มี
โดยโดยโดย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโพนสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มันมาฮอดจอดถึงแล้วก็ประมาณช่วง 8-9 โมงปลายๆแล้วพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามื้อนี้เนาะมาทาง บ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดี ใจบุญอีกท่านหนึ่งพี่น้องเนาะได้สมทบ ฝากเงินหรือว่า มาให้ทางบ่าวแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะซื้อ เป็นข้าวปลาอาหารแห้งนี่แหละพี่น้องเนาะมาม่าปลากระป๋องพี่น้องเนาะเครื่องใช้ครัวเรือนพี่น้องเนาะ มามอบให้ทาง ครอบครัวของเอื้อยผมทองเฮาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ทางบ่าวบุญเผยเนาะก็มากับทีมงานคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนบ่าวเวนบ่าวลำเพิ่นได้มานำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะจังไดมาฮอดจอดถึงแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ไปติดตามรับชมหรือว่าไปโอ้ไปลมไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดก็ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามหรือว่ารับชมช่องบ่าวบุญเผยเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันบัดนี้ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเฮาอยู่เฮือนอยู่บ่ว่าซั่นเนาะคือสิอยู่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะพูดเพิ่นนั่งอยู่เทิดๆอยู่พี่น้องเนาะ
นี่ก็มึงอย่าโชกกันนะคุยกู
โอ้ยสบายดีเอ้ยสบายดี
สบายดี
ได้ของฝากของต้อนมาแต่ไสเนาะคือหลายแท้นี่
บ่ดำลาน
บ่าวแสงมาชื่อให้
ไผเกาะ
บ่าวแสง
หลานหัว
โอ้บ่แสนบ่
โดย
ลูกเอ้ย
มีครบเบิดพี่น้องมีข้าวมีเกลือมีนมมีมาม่าปลากระป๋อง
ไอ้ชายลาน
โดย
เป็นข้าวต้มขนมอะไรพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าคงใส่ข้าวเฮือนเพิ่นเนาะ
มีลูกมีเต้า
โดย
เพลงลาน
ดีแหละพี่น้องเนาะดีมุกดีใจนำ มีขนมพร้อมบ่อยล่ะ
โดย
โอ้คักเลยคักเลยพี่น้องเลยเนาะ โอ้ บ่ได้เอื้อบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
เอื้อยอยู่หาพื้น
อยู่หาพื้น
โดย
โอ้ไปหาทางไหนพื้นไปหาไก่บ่
อยู่โคกและหาแต่มากนี่
โอ้โคกพุ่นบ่
โดย
โอ้ โอ้ โดย พื้นมาหลังไผเฮ็ดหยังก็เมื่อกี้นี่
สิต้มใบขี้เหล็กสิอ้อมขี้เหล็ก
อ๋อสิต้มใบขี้เหล็กอ้อมขี้เหล็ก
โดยโดยโดย
โอ้คักแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดยบ่มีแนวกิน
โอ้ได้หนังงัวน่ะหรือว่าหนังควายมาใส่นี่โอ้ยคักแล้วพี่น้องไข่มดแดงพร้อมบ่เอ้ย
โดยบ่ได้ไปหาแย่กับมะแดงปีนี้ยังบ่ได้กิน
บ่ได้ไปบ่
ลูกชายคน
โดย มีแต่ไปตัด
โอ
คน้หนึ่ง
อ้อย
ไปตัดอ้อย
โดย
ผู้ชายชอบคนนี้หนึ่ง
บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ไปมื้ออื่น
อยู่หาพื้นก่อน
โดย
เอามื้ออื่นไปบ่มื้ออื่นนี่
ไปแล้ว
อ๋อโดย มื้ออื่นนี่เพิ่นไปตัดอ้อยคือเก่าเพิ่นว่าเนาะ อ๋อแต่ถ้าบ่ได้ไปไสก็คือไปตัดอ้อยเนาะ
โดย
โอ
นี่อยู่หาพื้นก่อน
้ ไปตัดอ้อยนี่มีรถเพิ่นมารับบ่
รถ ก็เข้ามาหับแล้วตอนเช้า
อ๋อ ตอนเช้ารับตอนเช้าไปตัดแลงมาส่ง
โดย
โอ้ได้มื้อเท่าใดเอื้อย
ก็มือ60 70มัดนี่แล้ว
โอ้เก่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอื้อยผู้เดียวบ่
เปรี้ยว
ใช้ลูกชายผู้หนึ่งได้ซะ
ลูกหันไปหายิงกระบอมมันนี่นะ
ไปหาข้องกระปอม
โดย
โอ้ได้บ่เพิ่นไปแต่ละเทื่อ
เพิ่นหาแต่ไปไม่ได้เพิ่นผัก ผู้เถื่อไปตัดอ้อยนำอีแม่แม่นี่แหละ
เออ อ๋อเพิ่นก็ไปคือกันบ่ตัดอ้อยก็
โดยบ่ไปบัด
เออ
บ่มีแนวชื่อ
เออบัดบ่ไปบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
อ๋อ ก็ต้องไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออก็คือทางแม่ตู้กับหลานนี่อยู่เรือน
แม่ตู้สามคนนี่อยู่เฮือน
อยู่เรือนอ๋อ
โดย นึ่งข้าวนึ่งน้ำทา
อ๋อไผเป็นคนนึ่งข้าวนึ่งน้ำบัดนี้
แม่ตู้อะไร
แม่ตู้นี่บ่
โดย
อ๋อ ยังนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้อยู่บ่แม่ตู้โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังเล็กแต่อันนี้ดีนี่ล่ะ
<laughs> เพิ่นว่ายังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยป๊าเถอะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้จังไดอันนี้
สองคนนี่แหละสอย
เออมีหลานสองคนนี่ช่วย
โดยโดย
โอ้โดยเนาะ มื้อนี้ก็มีทั้ง บ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มีทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ ซื้อข้าวหรือว่าเครื่องใช้นะพี่น้องเนาะ มาให้ทางเอื้อยผลทองเพิ่นก็มามื้อนี้ก็ถือว่า พอรับพอดีเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็อยู่เนาะ
โดย
ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะ ก็เป็นจังไดเอื้อยดีมุกดีใจอยู่บ่
นี่ก็เป็นบ้าน
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ได้ข้าวกินโดย้
โอ แต่ละมื้อเลยซะ ซื้อบ่
ก็ ชื่อ
อ๋อซื้อมื้อหนึ่งนี่
มื้อหนึ่งก็60,000
60,000นี่ได้จักโลเอื้อย
ได้4 โล
4โล
โดย
ได้4โลนี่กุ้มจักมื้อบัดนี้
ห้ามื้อ
5มื้อ
โดย
โอ้ ซื้อ ข้าวนี่60,000
อ๋อแล้วเฮอไปดูใคร
ได้อยู่ 5โลบ่
โดย
กุ้มอยู่5มื้อ
โดย
อ๋อก็ถือว่าครอบครัวของเอื้อยมีแค่4คนเนาะ
แกจะช่วย
โดยห้า
5คน
โดย
5คนพี่น้องเนาะ
โดย
5คนทั้งลูกชายเพิ่นผู้หนึ่งว่าแต่ว่าเพิ่นไปหายิงกระโปกกระปอมหากินตาม
โดย
เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จักสิได้บ่ได้เอื้อยบัดเนาะไปเพิ่นบ่ได้ไปแต่เฮิงแล้วเนาะ
โดยโดย โดย
แต่ก่อนเพิ่นก็ไปตัดอ้อยกับแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ไปบัดบ่มีไผ
อ๋อ
ไปนำ
อ๋อ
ผัวก็บ่มี
บ่
อาศัยลูกแล้ว
อ๋อ
ลูกหาชวนหาแล้วไป
ก็ เว้าสิซะขออนุญาตเอื้อยเด้อถามเด้อ
โดย
เลิกกันแต่หึงแล้วบ่
เลิกกันประมาณ4 ปีนี้แล้ว
4 ปีนี่บ่เพิ่นเป็นคนอยู่ไสอะน่ะ
โดย คนบ้านตูม
บ้านโพนตูม
โดย
อืม
เพิ่นไปหาเงินอยู่เมืองไทยแหละเพิ่นเอาเมียอยู่เมืองไทย
อ๋อเพิ่นไปเอา แล้วเอื้อยบ่ได้ไปนำเพิ่นบ่
เอื้อยยากลูก
อ๋อลูกนี่ก็คือของเพิ่นเบิดคนบ่
โดย
อ๋อแล้วทางอ้ายเพิ่นตัดสินใจลงไปหาเงิน
โดย
อยู่กรุงเทพเนาะ
โดย โดย
และบัดนี้แหละบ่ได้ติดต่อมา
โดย
อ๋อถือว่า แบบว่าก็เลิกรากันไปแล้วเนาะเอื้อยเนาะอ๋อ
โดยโดย โดย เอื้อยก็จนเลี้ยงลูกสามคนนี้ก็ชนใหญ่เลย
แต่เพิ่นไปตะกี้น่ะน้องๆนี่ยังน้อยอยู่บ่
ยังน้อยแดงเพิ่นไปปะเลย
จักปีเอื้อย อ๋อยังกินนมอยู่บ่
โดย
อ๋อกะ
บ่ไปบ่ได้กินนะบ่าวเอ้ย
เออ
บ่มีเงินซื้อข้าว
แล้วเพิ่นรู้อยู่บ่ว่าพ่อเป็นไผเป็นไผเพิ่นบ่รู้บ่รู้อยู่
ข้าวบ่ฮู้เลยเพิ่นนี่นะสองคนนี่หั่นลูกกกค่อยฮู้
บ่รู้ บ่รู้บ่ อ๋อรู้อยู่บ่
โดย
อ๋อ
ไปปะลูกกกก็ประมาณ
อื ม อ่า
7 ขวบและ7
เอื้อยก็บ่ได้ลงไปนำเพิ่นได้บ่ตอนที่ว่านั้นหรือว่าเอื้อยอยู่ลูกอยู่พี้เนาะ
เอื้อยก็บ่ได้ไปเลย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะก็สงสารทางเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะ
เอื้อยก็อยู่
เลี้ยงลูกสามคนแล้วก็มีแม่อีกเนาะ
โดย แม่ตู้อยู่นำแม่ตู้
สู้ชีวิตไปตัดอ้อยพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้
โดย
หาเงินมา ซื้อปลาแดกแป้งนัวซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่บ่กี้ โดยโดยโดย
บ่จักสิหาหยังเพิ่นว่าเนาะเป็น
โดย
ผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดใหญ่ไปเลยเพิ่นไป
เสาหลักของบ้านเพิ่น เออโดย
อย่าเจาะดี
แม่เพิ่นก็ คอยเข้ามาก็นี่เพิ่นก็เห็นเพิ่นนอนอยู่ข้างไหลนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นนอน
อ่า
ตากแดดอยู่พุ่นบัด
นอนอยู่เนี่ย หนาวบ่แม่ตู้
มันหนาว
หนาวบ่
โดย
อ๋อ
แต่เพิ่นก็มานอนตากแดดเพิ่นว่า
โดย
นอนนี่แล้ว
นอนนี่เลยเนาะ
โดย
กลางเว้นเนี่ยนอนอยู่นี่
บ่จักขี้ฝุ่นขี้พงแล้วนอนเต็มนี่
โดย
มันฮ้อน
โดย
โดย ได้ล่ะกินแล้วบ่ขนมน่ะฮะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่
กินแล้วแม่โดยเนี่ย
เป็นจังได๋ดีใจบ่ได้นี่ได้ขนมมันยังได้นมนี่
ดีใจลูก
ดีใจเนาะอ๋อชื่อหยังผู้นี้น่ะ
น้องลี
น้องลี
โดย
และน้องหล่าผู้นั้นเด้
ชิกี้
ชื่อกี้ โอ้ลืมชื่อเนาะอ๋อ ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ ยังบ่ได้เข้าบ่เอื้อย
ยังไม่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้า
เพิ่นบ่มีเสื้อผ้าโรงเรียนบ่ได้เข้า
อ๋อ เพิ่นบ่มีแบบว่าเสื้อผ้าหรือว่า เงินนั่นแหละพี่น้องเนาะซื้อปึ้มซื้อสังเนาะ
เป็นปื้มเป็นหยัง โดยบ่มีเงินซื้อให้เขาบ่ได้ไป
อ๋อ โดย ไกลบ่โรงเรียนอยู่นี่
ก็บ่ได้ไกลใกล้วัดแหละ
อยู่เทิงพุ่นบ่ใกล้วัดบ่
โดย โดยใกล้
อ๋อ
วัด
พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้เนาะกะ ทางบ่แสนเพิ่นมาแทกหยังเนาะบับๆอยู่นี่
เพิ่นมาเทคันได
แทกคันไหลบ่เพิ่นสิคันไหลให้ใหม่บ่
โดย โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีมุกดีใจนำพี่น้องเนาะสิได้คันไดใหม่และคันไดเก่านี่ก็ บ่เป็นตาปานใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่คันแต่ละคันนี่ก็ลอกเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อนั้นก็เบา
อีกอย่างก็ แม่เพิ่นแม่ตู้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องเนาะ
โดยเพิ่นมื้อนั้นก็เบาเชียงขึ้นเบาเชียงโอ้ยสาวผมทองฉันสิว่าก็คันได้ฮักได้เพิ่นว่า
ขึ้นค่ำลงนี่เนาะ อ๋อ
มันมีผู้เห็นมีผู้ค้าขายลูก
โดยโดย
ข้อยก็บ่มีแนวเฮ็ดข้อยก็บ่มีคนเฮ็ดเบาเชียงเอ้ย
เอ้ย
อ๋อเพิ่นขึ้นลงคันไดลงได้อยู่บ่ขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นได้
ขึ้นได้บ่
โดย
มายามค่ำคืนนี่บ่ย้านตกบ่เนาะ
บ่ได้ย้านแล้วเพิ่นก็ลง
อ๋อพื้นไผก็คือยังบ่มีบ่เอื้อย
โดย
ใช้หยังใช้แต่มือน่ะ
ใช้ตะเกียง
ใช้ตะเกียง
โดย
ใช้ตะเกียงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไฟจูดแล้วก็ใต้อยู่บ่มี
โดยชื่อน้ำมันรถไถได้แล้วก็
อ๋อซื้
ใช้เฮ็ดตะเกียง
อน้ำมันมาใส่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่มีพื้นมีไฟแบบโซลาร์เซลล์ใช้พี่น้องใช้ตะเกียง
โดย โดย
ไปซื้อน้ำมันแอดซังมาใช้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยว่าโต ก็ถือว่า สงสารแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพื้นตารางเพิ่น นี่แหละพี่น้องเนาะประตูเข้าก็ แคบหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนนำกันเบิด4คน5คนได้บ่เอ่ย
ถูกแล้วพ่อแม่เอ้ย
อ๋อ กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้เนาะ
ถูกแต่กี้พุ่น
โอ้ทุกตะกี้พุ่นบ่
ถูกแต่พ่อแต่แม่พุ่น้
โอ โดยโดยโดย
บ่มีผู้ช่าง ควายก็บ่มีงัวก็บ่มี
ควายก็บ่มีงัวก็บ่มี
ไก่ก็บ่มี
มันหยังก็บ่มีไร่นาตะกร้าเด้
เลี้ยงวัวก็บ่มี
ไร่นาตะกร้ามีบ่
บ่มี
ทุกอะไร
บ่มี
โดย คนบ่มี
โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็
อยู่ไปแบบนี้แหละหากิน
สู้ๆไปเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดยโดยเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ
หลายปีเอ้ย
ก็จังใดก็ ดีมุกดีใจนำเอื้อยเนาะที่ว่าได้ของฝากของต้อนมื้อนี้ก็หลายสิ่งหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ จังใดก็
เอาแบบยัง
มี ปลากระป๋องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มามอบให้ทางเอื้อยผมทองเพิ่นมื้อนี้ก็เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้
ดำมันดำมือนะ
ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบัดเนาะ
ดำมือดำมัน
บ่าวบุญเผยก็สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ให้เรามารวยเด้อ
ก็คือทาง เรือนชานบ้านช่องเพิ่นก็คือเท่าที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า
ครับ
ลำบากขาดแคลนเรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่เอ่ยเนาะโดยโดยจังใดก็ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดำมันดำมือเว้ย
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญใจศรัทธาหรือว่าใจดีเนาะ ก็อยากฝากเงินฝากคำมาก็ติดต่อมาทาง บ่าวบุญเผยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อว่า มาช่วยเหลือทางครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ โอเคเนาะเอื้อยเนาะก็ขอสู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยสบายดีเด้อเอื้อยเด้อสบายดีน้องหล่าสบายดีเนาะโดยโดยก็คือประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สิถ่ายบรรยากาศเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ขอโทษขอโทษเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เรือนชานบ้านช่องมันก็หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังน้อยๆหนึ่งเนาะ ก็ น้ำในบ่มีไปใช้น้ำใช้สาร
ไปตัก
ไปตักเอา
แต่ก่อนน้องมาตัก
อ๋อ แต่ก่อนเคยมีบ่น้ำใช้
ก็ เคยได้เพิ่นมาทางให้แล้วบ่เป็นขึ้นบ่าว
อ๋อแม่นของเจ้าบ่น่ะ
โดย
อ๋อ
ให้แล้ว
มาทางไหนแล้วมันเป็นได้อะน่ะ
มันหลุด
มันรุดลงเลยบ่
โดย
อ๋อขึ้นบ่ได้บัดนี้
โดย
ครับแล้วกับทางเอื้อยก็บ่เคยเตะต้องจักเทื่อ
โดย
บ่ได้ให้เพิ่นมาจ้างเพิ่นมาเบิ่งมาหยังบ่
ก็บ่มีเงินแน่ๆบ่าว
อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นรุดในใดเด้เนาะ
มันเป็นไพ่มันไม่
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะก๊อกเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่า มันหลุดพี่น้องเอ้ยเนาะอันอยู่มันหลุดลงไปแล้วก็ บ่ฮู้จักสิเอาแนวสิเอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสิดึงขึ้นมา
บ่มีผู้ชาย
ก็สิไปหาผู้ชายหรือว่าไปหาหยังพาเบิ่งก็
กันน้องลูกกันน้อยๆ
เพิ่นบ่มีเงินจ้างเงินวานเพิ่น
โดย
เนาะพี่น้องเนาะหาการมาเบิ่งก็บ่ได้บ่คนข้างบ้านข้างหยัง
โอ้บ่มีเงินจ้างเขาที่
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้บ่
บ้านเฮือนเพิ่นก็ได้ หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องเนาะสิขออนุญาตถ่ายในเฮือนก็เลยเด้อ
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละหลังน้อยๆเนี่ยพี่น้องอยู่นำกันเนาะ
โดย
ของเครื่องของใช้เพิ่นก็บ่มีหลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยบ่มี
โดย จังใดก็เห็นใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สงสารเพิ่นแน่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมาเปิดมาฮอดนี่ก็สิขอตัว ลากลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่า บ่าวบุญเผยได้เข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าไปเพิ่นไปร่วมกับเอื้อยเพิ่นก็ มื้อนี้ก็เพิ่นได้มีของฝากของต้อนมาให้หลายหลายพี่น้องเอาดีมุกดีใจทั้งเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้ของฝากเนาะจากผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าใจดีทุกท่านเนาะที่สมทบเข้ามาให้เอื้อยเพิ่นก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ทั้งครอบครัวของเอื้อยเพิ่นนี่ก็โอ้สงสารดีๆพี่น้องเนาะ ขาดเขินเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวบุญเผยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้อง ไปก่อนพี่น้องเนาะ มื้อหน้าหรือว่าคลิปต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย